โอ้ย โอ้ยละน้อง โอ้ย ละเพิ่นว่ากำเอ้ยกำแลนตองน้ำสนองเท่าทั้งสี่ กำเว้นมีจังได้พัดภาคบานขันไกลขาง ห่างนาคร อ่อนซ้อนเด้งโอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ย ลั่นน้ำ แล้วเพิ่นว่าถูกเอ้ยถูกทุกอยู่ในโลกนี้ยังสิทอจำปาทุกอยู่ใน โลกาบ่ทอจำปาน้อย ข้าวเมื่อลงลอยน้ำนาทีทาน ไหลลองสีบาขันพี่น้องกะลงน้ำมาลองไหล ลงในให้เขานั้นบาคันทั้งสี่ ฟังเสียงน้ำฟาดเปียงกระแสขึ้นดอกขึ้นเสียง ฟังเสียงน้ำฟาดเปียง โอ้โอ้โอ้ย ไหลเปลี่ยนเวียนวน จากแนวใดมาบันดุลจังคอยไหลไปเรื่อยไปตามเฟยตามตอนดงดอนเป็น บอน โอ้ โอ้ โอ้ย ไปตามเฟยตามตอนดงดอนเป็นบอนน้ำสนันปันปอนเป็นอาเวทนา หน่อยบ่ทราบไปถึงยาเด้อจำสวนนี้แล้วยังมีสองตายายอยู่นำเด้อสวนอ้อย พากันลอยลงน้ำนาทีทาน ลงอาบมองเห็นให้นอเท้าไหลควงว่าลวงมา ตายายเท่าใบเอาแล้วกะซองมองเห็นอาอ่อนอ้อยมองเห็นอาอ่อนอ้อยใจเต้นสมินใน เลยเอาไปเลี้ยงไว้ในบ่อนเคหาสองตายายเพียนหักดังตาสองกำอุปถัมภ์เพียนเลี้ยง โอ้โอ้โอ้ ยบาคานทั้งสี่บ่ให้มีเดือดร้อนประกาศแท้ว่าสิ่งใด หาป้อนผลมากไม่กับเขาแน่เด้อปนกัน หากินก้อยกินมัน ปองปนเด้อกับเขา ตามภาษาคนเฒ่าตายาย อึดอยากยากปันใดกะสู่ทนเลี้ยงลูกหลาน สีกุมมันใหญ่อ้วนพ่วมใหญ่อ่อแอ นอนน้ำตาน้ำยายคำเย็นนอแรงเศร้า ส่วนว่าตายายเท่ากะเพียนเพ่งหักหอหมดกะบ่ให้ตอมยุงกะบ่ให้ไก่แพงไว้ว่าซ้ำตา หน่อยบ่ซาได้ข้าวของอาคีนี่แล้วมันก็ดีแก่หลายคิดอยากหาเดือทางขา หาอุบายทำเรื่อง ทำกลแปลงเพศบอกว่าสีหนอเท้าบ่แปรปินดอกปินปาน หากว่าเอาไว้บ้านมันสิเกิดป่วยภัยนางอัคคีเหลือใจคิดบ่มีนอวันเว้น เว้นคือหลังเลยให้คนหลังไปสืบข่าวสืบเรื่องเล่าให้หูถึงต้นตลอดไป เมื่อนั้นสองตายายเท่าเขาในเมืองสื่อผาพรสีมาตอนบุตรตาสีกุมมันหนอเท่าให้คอยท่าว่าอยู่เฮือนบอกให้เยือนอยู่ท่าซ้ำสัวประเดี๋ยวเดียวแม่สิกาพื้นมา แม่นบ่นานนอเดียวนี้ อาคีนางเลยหูเอาขนมใส่ยาเบื่อเอายาเบียใส่ข้าวต้มขนมตอนป้อนใส่มือแนวของบ่ได้ซื้อเด็กน้อยแย่งเด้อกันกินต่างกะจินไผ่มันคอยกืนนอลงทอง บ่พอสองสมงซ้ำโอ้โอ้โอ้ ย บ่พอสองสมงซ้ำกับมันตามมาทัน เว้นมันตามมา ลาย สีกุมารลูกบ่ได้นอนกิ่งเกือกขี้ดิน พากันดัน ดันดิน อยู่คนทินคนแก่นี่แล้วและดูมันดาตุนแม่นบ่ทันกาบาน สีกุมารนอนดิน เป็นน้ำกินยาง เบื่อ โอ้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 ย ละสีกุมารนอนดินเป็นน้ำกินยาเบื่อแม่อัคคีเมื่อออดบ้านบ่มียานบาปกรรม สีกุมารเกือกกิ่งวิ่งแลนเสสวนตีขันทวนลงทวารการแดงดื้อสีสิว เป็นตะคิวในเนื้อติดมื โอ้ย ออกสมินบ่มีผู้ใดเห็น มีแต่เด็กเล็กน้อยเสห้องจองใส่กัน หน่อยหนึ่งนั้นผู้พี่ก็เลยตายอยู่บ่อนหัวบันได อยู่เฮือนหลังหน่อย ผู้สองมรณะมอย ตายแคมเอ้ยแม่นโกคา ผู้สามตายความหน้าอยู่แคมหัวป่าบักเงา ผู้สี่ตายแปะเล่าคอไก่แคมโกกโดนนี้แล้ว สี่คนมรณะตายแม่นบ่ยังนอเหลือข้าง สองตายายกลับจากเมืองมาแล้วตาเว้นลง ใกล้สิคำเว้ากันมามุมมัมซื้อได้เสือและผ้าสิมาตอนลูกลุ้น ป่านนี้ลูกอยู่พุ่น โอ้ยสิคอยพอหิมทาง ลูกสิหิวอาหารพอทางค่อยทาค่อยเอาเสื้อเอาผ้าขนมปอนก้อนใหญ่ๆหวังมาตอนลูกลา เวลาเจ้าแลนละทาง มาหอดเทือนตกตายายสิแตกมาง โอ้ โอ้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  โอ้ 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 มาหอดเฮือนอกตายายสิแตกมางอุ้มลูกอ่อนขึ้นถึงเฮือนย่างวนเวียนไปมาโหลดบ่มีดอกความเว้า บ่กินอาหารเขา นอนลง สะเดิดดวง ไอ้นอสร้างทำลงมาเบื่อลูกอ่อนน้อยตายจอยบ่อีดูฮอดมือเศร้าจังจัดแจงแปลงฝังมีอย่างเอาลงหลุมทอดเทลงให้ ตายายฝังหลานไว้ ในสวนเมียนมิดมี เมียนมิดมี แสนโซจีโศกัน นอวัน มือแม่นบ่ลืมโอ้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  โอ้โอ้โอ้ยนี่น้ำ